สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Gold Forex Academy Channel นะครับ วันนี้เรามาทำความรู้จักกับ Indicator ที่ชื่อว่า Signal เอ ไอ Gold Forex นะครับ Indicator Signal เอ ไอ Gold Forex ตัวนี้นะครับ จะเป็น Indicator บ่งบอกสัญญาณการเข้าซื้อเข้าขายของราคาณปัจจุบันนะครับ ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักกับ Indicator ตัวนี้กันก่อนนะครับ ว่ามีการแสดงผลและการใช้งานยังไงบ้างนะครับ หากเส้นสีเขียวและเส้นสีแดงลงมาถึงเส้น ห้าสิบ และเส้น หกสิบ ด้านล่างตรงนี้นะครับ แล้วหากมีแท่งเทียนกลับตัว Indicator จะแสดงสัญญาณการเข้าเทรดให้นักลงทุนนะครับ นักลงทุนก็สามารถเข้าเทรดตามสัญญาณของ Signal เอ ไอ Gold Forex ได้เลยนะครับ แต่ถ้าหากว่าเส้นสีขาวและแดงนี้วิ่งขึ้นไปจนถึงเส้น ห้าสิบสาม และเส้น หกสิบ ด้านบนนะครับ แล้วมีแท่งเทียนกลับตัว Indicator จะแสดงสัญลักษณ์วงกลมสีแดงที่ข้างบนนะครับ ให้นักลงทุนกดเข้า sell ตามสัญญาณของ Indicator นะครับ แล้วเก็บ ที พี ตามความเหมาะสมของนักลงทุน หรืออาจจะเก็บ ที พี ตามสัญญาณของ Indicator อย่างเช่นว่าสีเขียวเกิดที่ด้านล่าง นักลงทุนก็กด Buy แล้วไปเก็บ ที พี เมื่อเส้นขึ้นไปถึงด้านบน ว่าสัญลักษณ์สีแดงเกิดขึ้นที่ด้านบน แล้วนักลงทุนก็ sell จากด้านบนลงมา แล้วมาปิดกำไรเมื่อเส้นลงมาแตะเส้นขนานด้านล่างนะครับ ถัดมาเราจะมาดูการแสดงสัญญาณการเข้าซื้อเข้าขายของ Indicator ตัวนี้กันนะครับ ในส่วนนี้ผมจะแสดงให้ดูเป็นการ Backtest นะครับ อย่างเช่นตอนนี้นะครับ Indicator ได้ส่งสัญญาณการเข้าเทรดแล้วนะครับ เรามาดูระยะการวิ่งของกราฟเมื่อสัญญาณของ Indicator บอกให้เข้า Buy กันนะครับ สัญญาณเกิดขึ้นที่ตรงนี้นะครับ ผมจะวัดขึ้นไปที่จุด High สูงสุดที่กราฟไปถึงนะครับ อยู่ที่ เก้าร้อยแปดสิบเอ็ด จุดนะครับ ส่วนต่อมาเรามาดูสัญญาณจากด้านบนกันบ้างนะครับ และตอนนี้ Indicator ก็ได้ส่งสัญญาณการเข้า sell จากด้านบนแล้วนะครับ เรามาดูระยะการวิ่งของกราฟกันบ้างนะครับ ผมจะวัดจากจุดที่ Indicator แสดงผลนะครับ ถึงแค่จุดที่ Indicator แสดงผลการเข้า buy นะครับ หากนักลงทุนเข้า sell ทันทีหลังจาก Indicator แสดงสัญญาณ แล้วเก็บทันทีเมื่อ Indicator แสดงสัญญาณการเข้า buy ที่ข้างล่างนะครับ นักลงทุนจะได้กำไรไปทั้งหมด สองพันหกร้อยยี่สิบเก้า จุดนะครับ เบื้องต้นตัวอย่างการใช้งาน Indicator ที่ชื่อว่า Signal เอ ไอ Gold Forex ตัวนี้นะครับ จะมีการใช้งานเบื้องต้นแต่เพียงเท่านี้ หากนักลงทุนท่านใดสนใจเรียนรู้เทคนิค หรือติดตาม Indicator เครื่องมือที่เอาไว้พิจารณาการเข้าออเดอร์ที่แม่นยำมากขึ้นนะครับ นักลงทุนสามารถติดตามได้ที่ช่อง Gold Forex Academy Channel ช่องนี้นะครับ แล้วเราจะผลิตสื่อออกมาให้นักลงทุนได้รับชมกันอย่างต่อเนื่องนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ